สวัสดีครับผมผู้จัดการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ สองห้าหกห้า กันนะครับ ก่อนอื่นช่วงนี้แอดที่หายไปไม่ได้หยุดทำแต่อย่างใดนะครับ แค่แอดหนีไปเที่ยวมา ต้องผ่อนคลายกันหน่อยนะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สรุปผลยูฟ่าทีมที่เข้ารอบ ชาบี้ชี้บาร์ซ่าต้องเรียนรู้การตกรอบ แล้วก็เรื่องของชลบุรี เอฟซี ยกเลิกสัญญาวรวุฒิพร้อมแล้วไปฟังนะครับ สรุปผลยูฟ่าทีมที่เข้ารอบศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มผ่านไปแล้ว ห้า นัด เหลือเพียงอีกหนึ่งนัด โดยตอนนี้ได้ สิบสอง ทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว จะทีมไหนกันบ้างไปฟังกันครับ กลุ่ม เอ ลิเวอร์พูลกับนาโปลีเข้ารอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาแจกตกไปเล่นยูโรปาลีกแทน กลุ่ม บี คลับบรูซกับโปโต้ผ่านเข้ารอบส่วนเลวาโกเซนลุ้นไปเล่นยูโรปาลีก ส่วนแอตเลติโกมาดริดต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อลุ้นไปยูโรปาลีก แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่แอตเลติโกมาดริดไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย กลุ่ม ซี บาเยิร์นมิวนิกกับเอซีมิลานผ่านเข้ารอบ ส่วนบาร์ซ่าแพ้ให้กับบาเยิร์นนัดล่าสุดไป สามต่อศูนย์ ทำให้ตกไปเล่นในยูโรปาลีกเรียบร้อย กลุ่ม ดี ยังไม่มีทีมเข้ารอบ กลุ่มนี้ทั้งสี่ทีมมีโอกาสลุ้นเข้ารอบได้หมด แต้มนั้นไล่บี้กันมาติดๆ ในนัดสุดท้ายสเปอร์ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น ลุ้นแชมป์กลุ่มและผ่านเข้ารอบไปได้ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอน ไฮทรัมและมาร์เซย์ก็ต้องลุ้นชนะอย่างเดียวเท่านั้น บอกเลยว่ากลุ่มนี้มันแน่นอน กลุ่ม อี เชลซีการันตีเข้ารอบแล้ว ก็จะเหลือมิดลาดกับ อาร์ บี ซาบวกที่ลุ้นเข้ารอบต่อไป โดยทั้งสองทีมนี้ต้องชนะอย่างเดียว ส่วนเดียโมซาเกตหมดลุ้นแล้ว แต่ก็ยังพอมีโอกาสลุ้นไปเล่นยูป้าได้ถ้าหากเอาชนะนัดสุดท้ายสำเร็จ กลุ่ม เอฟ เรอัลมาดริดเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อนัดสุดท้ายแพ้ก็ยังได้เข้ารอบต่อไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปด ส่วนไลป์ซิกมีโอกาสเข้ารอบสูงถ้าหากอีกหนึ่งนัดชนะไปได้ กลุ่ม จี แมนเชสเตอร์ซิตี้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ารอบเรียบร้อย ส่วนเซบีย่าลงไปเล่นยูโรป้า กลุ่ม เอช ปารีสแซงต์แชร์แมงกับเบนฟิก้าเข้ารอบไปได้ โดยสองทีมนี้ทำคะแนนเท่ากันที่ สิบเอ็ด แต้ม ส่วนยูเวนตุสปีนี้ตกต่ำสุดๆ โดยอีกหนึ่งนัดที่เหลือจะได้ไปเล่นยูโรป้าหรือเปล่าหรือไม่ เพราะนัดสุดท้ายต้องเจอกับปารีสและ มันคาบี้มีคะแนนเท่ากับยูเว่สามแต้ม แต่มันคาบี้ต้องเจอกับเบนฟิก้าก็เป็นงานหนักเช่นกัน ชาบี้ชี้บาร์ซ่าต้องเรียนรู้การตกรอบ ชาบี้ เอร์นันเดส กุนซือบาร์เซโลนาได้เผยว่าทีมต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและการตกรอบ หลังจากที่ไปแพ้ให้ไบเยิร์นมิวนิก สามศูนย์ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยชาบี้ได้ออกมากล่าวไว้ว่า ผมอยากขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจแบบไม่มีเงื่อนไข พวกเราสร้างบรรยากาศที่สุดยอดเยี่ยมมาก พวกเราซาบซึ้งอย่างแท้จริง เสียดายที่พวกเราไม่สามารถแสดงคุณค่าออกมาในสนามได้ พวกเราต้องเจอกับความเป็นจริง ผมได้เตือนไปแล้วว่าพวกเราต้องยอมรับการตกรอบและเติบโตจากเรื่องนั้น นี่เป็นเรื่องที่เสียดายมาก ผมต้องตรงไปตรงมา เชื่อว่าพวกเราทำได้และจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ มันเป็นเรื่องความรู้สึกที่ยังคงมีอยู่ในตัวผม แต่พวกเราต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ เผชิญหน้ากับมัน ต่อกรให้ดีกว่านี้ เอาความผิดพลาดออกไป ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ พวกเราต้องเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นกันใหม่ และสู้เพื่อรายการที่เหลือ ชาบี้ เอร์นันเดส กล่าว ชลบุรี เอฟซี ยกเลิกสัญญา วรวุฒิ สโมสรชลบุรี เอฟซี ได้ออกมาแถลงการณ์ฉบับใหม่ที่สอง โดยทางประธานสโมสรอย่าง วิทยาคุณปลื้ม โดยแถลงดังกล่าวผ่านทางหน้าแฟนเพจของชลบุรี เอฟซี โดยแอดจะยกคำแถลงการณ์มาไว้ว่า จากผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งข้อหานายวรวุฒิ สุคุณา ว่าขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส และจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ถึงแม้จะมีการขอประกันตัวเพื่อไปให้การกับทนายและในชั้นศาล ซึ่งจากที่สโมสรได้แถลงบทลงโทษในฉบับแรกไปว่าจะไม่ส่งนายวรวุฒิ สุขนาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจนกว่าคดีจะสิ้นสุด และจะได้รับโทษตามกฎหมาย จึงมีการพิจารณาบทลงโทษใหม่ โดยมีมติจากสโมสรชลบุรี เอฟซี จะทำการยกเลิกสัญญาซึ่งมีผลทันที สโมสรยังคงยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิด ขอให้ความร่วมมือต่อเจ้าที่และตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งยืนยันว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลรวมไปถึงบุคลากรในสโมสรก่อเหตุเมาและขับ จนเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีกต่อไป สโมสร เอฟซี ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง วิทยาคุณปลื้ม ประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับสนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ